ประเทศไทยดังไกลทั่วโลกอีกแล้ว ไม่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวแห่เข้าไทยไม่ขาดสาย สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบ่าวนุเนาะครับเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยแล้วครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้อง มีเรื่องราวดีๆเนาะ มาฝากมาต้อนพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่าวนุไปเห็นข่าวนี่แบบรู้สึกดีอกดีใจนำคนไทยเนาะ ที่ว่ามีคนดีๆแบบนี้ในสังคมไทยที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าเห็นหนุ่มแท็กซี่เนาะครับ ได้เก็บกระเป๋าตังค์ของชาวต่างชาติพี่น้องที่มาเที่ยวประเทศไทย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยังนักท่องเที่ยวคือติดใจประเทศไทยเนาะ มาประเทศไทยแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าประเทศไทยนี่คือเป็นมิตรต่อชาวต่างชาติ ต่อคนทุกๆประเทศเนาะครับเนาะ ก็คือนี่แหละ เป็นหยังคนลาวจึงนิยมหรือว่าชื่นชอบประเทศไทย เมืองไทย คนไทย ย้อนเหตุผลนี้พี่น้อง คนไทยใจดี แล้วก็มีความซื่อสัตย์มากๆเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันก่อนพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวนี้เป็นจั่งใด ก็คือมีหนุ่มแท็กซี่คนหนึ่งพี่น้อง ไล่เก็บกระเป๋าตังค์ได้เนาะ จำนวนเงินก็ไม่น้อยเลย ประมาณ 100,000 กว่าบาทพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันก่อนครับ ว่าพี่คนนี้ลาวแบบเป็นคนจั่งใดพี่น้องเนาะ ก็คือได้เก็บกระเป๋าตังค์ของชาวต่างชาติไว้ครับพี่น้อง แล้วก็มอบให้เจ้าของ โดยที่ตัวเองไม่อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือน้ำใจหรือว่าความซื่อสัตย์ของพี่ชายเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเอาใจคนไทยทั้งประเทศพี่น้อง หลายๆคนก็แห่เข้ามาขอบคุณขอบใจเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นมิตรต่อชาวต่างชาติพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ คือบ่แปลกว่าเป็นหยังนักท่องเที่ยวจึงมักฮักประเทศไทย แล้วก็หลงรักเมืองไทยไปแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันพี่น้องว่าเรื่องราวนี้จะมีเนื้อหาจั่งใดครับ ไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย
I am old woman, 74.
เห็นเงินแสนเนี่ยรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นแล้วทำอะไรไม่ถูก ก็คือ ก็ตั้งสติอยู่พักหนึ่ง ก็นึกได้ว่าฟัง สวพ 91
ค่ะ
ก็เลยรีบประสานงานกดมาที่ สวพ ได้
ตอนตั้งสติ
ครับ
พอมีสติมาปั๊บเนี่ย คิดอะไร
คิดคือทำยังไงจะคืนเจ้าของเขาได้ นึกถึงเลย เราฟัง สวพ อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็เลยรีบเลย ครับผม โอ้ ไม่เลยครับ เพราะว่าเงินมันเยอะมากมันเป็นจำนวนเงินที่เขาเข้ามาบ้านเรา
ค่ะ
เขาอยากมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดของเขาหายไป
ค่ะ
แล้วเอาเรามาเก็บไว้ มันก็เป็นทุกข์ คือเป็นนอนไม่ได้แน่เลย ผมคิดอย่างนี้
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใช่ครับผม
แล้วคุณสมหมายมั่นใจไหมว่าใครจะเป็นเจ้าของ
ที่แรกผมไม่ได้ดูบัตรไม่มั่นใจครับเพราะว่ากระเป๋าใบนี้มันเหมือนกับกระเป๋าผู้ชายครับมันจะทรงมันจะเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิงผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเป็นของผู้ชายคิดว่าของผู้ชายนะไม่ได้ดู
ค่ะ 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 อ่ะ
ครับ
ค่ะ จากนั้นก็เลยมาที่บ้านเรานะคะบ้านสวพเราก็รับเงินนี้
ใช่ครับ ครับ
ไว
ครับผม
แล้วเราก็ตามหาโดยใช้โนว์ฮาวของเรา การที่เราทำงานตรงนี้มานานพอสมควร
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเจ้าของหาเจอแน่นอนและเป็นใคร
ครับ
นะคะ ค่อนข้างมีอายุแล้วสูงวัยนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเราคุณสมหมายเองก็ยินดีที่จะนำกระเป๋าใบนี้ไปส่งมอบให้ที่โรงแรม
ครับ
ซึ่งเธอก็รออยู่เธอบอกยินดีที่จะรอ
ครับผม
นะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามานับก่อนเป็นสักขีพยานให้กับทุกๆท่าน
ครับ
ว่านี่คือบัตรนะคะ
ครับ
นี่คือบัตร แล้วก็นี่คือเงินนะคะ เป็นเงินดอลลาร์โอ้เยอะนะเนี่ย
ใช่ครับเยอะ
โอ้ใจเต้นนะ
ใช่ครับ
ขนาดเราจับอย่างนี้เรายังใจเต้นแล้วคุณรู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่เคยเห็นเงินแบบนี้เลย
ใช่ไหม
ครับ
นี่คือเงินดอลลาร์
ครับ
แล้วก็นี่เงินไทย
เงินไทย
จริงๆแล้วเราก็อยากจะถามคนที่เป็นเจ้าของเงินนะเขามีความรู้สึกยังไง
ครับ
ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะมีทีมงานของเราอยู่ที่โน่นคืนเงินกันให้เห็นชัดๆว่าเงินมาถึงมือสวพ91แล้ว
ครับ
โดยจิตอาสาผู้มีคุณธรรมเยี่ยมยอดอยู่ในใจ
ครับ
ถ้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคุณพูดได้เลย
ครับ ตอนนี้ครับผมผมได้เก็บกระเป๋าเงินของคุณได้ในเมื่อคุณมาเที่ยวเมืองไทยของผม แล้วผมเก็บได้แล้วผมอยากจะคืนให้กับคุณอย่างนี้ครับผมคุณสบายใจได้ครับผม ถ้ามาเที่ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็กลับมาเที่ยวอีกทีนะครับเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนนะครับผมถ้าเก็บของไม่ว่าของคนไทยหรือของคนต่างชาติได้ถ้าเราคิดไม่ออกหรือทำอะไรไม่ถูก ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าน้อยค่ามาก ก็ให้นึกถึงสวพได้ครับผมสวพจะช่วยเราทุกอย่างเลย
อยากบอกอะไรภรรยา
แม่ฟังอยู่เด้อตอนนี้พ่อภูมิใจได้ทำความดี คือว่าเก็บของมีค่าได้พ่อก็ได้มาคืนเจ้าของเพิ่นแล้ว
อืมอืม
ให้แม่เอาใจใส่พ่อเด้อตำรวจนะครับผม
ถ้าเป็นภรรยาภรรยาก็คงบอกว่าแม่ก็ภูมิใจในพ่อเหมือนกัน
ใช่ครับ
มาตอบแทน
ครับ
แล้วมีลูกไหมคะ
มีลูกสองคนครับ
โอ้ยบอกลูกบอกลูกค่ะ
ตอนนี้พ่อได้มาถึงที่สวพแล้วนะพ่อได้คืนของไปแล้ว ถ้าลูกดูอยู่ก็พ่อได้คืนทุกของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมพูดไม่ออก
น้ำตาแห่งความปลื้มใจในตัวเอง
เนี่ย
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันครู ซึ่งเราทุกคนคุยกันเสมอว่าทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตคือครูของเรา และวันนี้คุณสมหมายประชุมคุณได้ทำหน้าที่นี้
ครับ
คุณเป็นครูให้กับพวกเราทุกๆคนว่า
ครับผม
สิ่งอะไรที่เป็นของคนอื่น เราคืนเขา
ใช่ครับ
และอะไรก็ตามที่คนไทยเราทำได้ เพื่อที่จะให้ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
เรียกเม็ดเงินเข้ามาสู่เมืองไทย เราจะทำสิ่งนั้น
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณคุณสมหมายนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกแป๊บหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วทีมงานของเราก็มีรออยู่ตรงนู้นด้วย
ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปที่โรงแรม
Yeah, it's my identity card. It's me. Yes. Thai is very kind people. My children and my husband are telling me, no, from Mongolia, Korea is much closer. I said, no, I never change the hospital. I will go.
คือว่าเขาอยากให้เพราะว่า
For your honesty.
And kindness.
พี่แบบว่าเออแบบซื่อสัตย์มากๆ
Daddy, my husband.
ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนดีนะคะ แล้วก็เขาก็เลยอยากให้เป็นสินใจมอบตอบแทนแล้ว
It's from bottom of the heart.
โอเคเขาก็เลยให้จากใจนะ
Yeah. Thank you very much.
คะ
May I kiss him?
เย้เอาหอมแก้มหน่อยโอ้
I am old woman, 74.
อ๋อ 74 But you look very healthy.
He is younger.
You look very healthy
<laughs> Thank you.
<laughs> because you come to Thailand
Because of Bumrungrad.
hospital Bumrungrad.
Yes, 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 yes.
Yes. Okay, so can you tell us a little bit when you found out that you forgot your wallet? Did you know you forgot your wallet? Did you know?
You
Энэ өчигдөр гээсэн биз дээ.
What happened?
Yesterday.
Yesterday тэгээд
Yes, and I thought if he will find, he will bring me. But
Oh,
I thought he cannot find
yes.
because he was sitting in front.
Yes.
I was back. So if I fell down on the floor, he cannot see, and the next passenger
Yes. Yes.
can take it.
Yes.
Yes, that's why I was very
Oh yeah, you very scared.
<laughs> sad. Yeah.
Yes, but
Thank you.
คือเขามั่นใจมากว่าพี่เขาจะมาคืนนะคะ เพราะว่าที่จริงเขามาที่เนี่ยตั้งแต่ปี 2006 พอเขามาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ทุกปีนะคะ แม้ว่าสามีว่าเอ้ยไปที่ประเทศอื่นไหมใกล้กว่า แต่ว่าบอกไม่มาที่นี่ดีกว่า แล้วก็บอกคนอื่นเลยคนที่เนี่ยคนไทยใจดีนะคะ แล้วก็มีน้ำใจมากๆเลยค่ะ
People is very honest, very kind in their heart.
Their life is very happy.
Yes, yes.
You very happy future.
Bright and Happy.
Yes, right.
So я уверен, I sure that his family, his children, his grandchildren, their life will be very happy, very
เขาบอกว่าอย่างก็คือชีวิตของครอบครัวพี่ทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยก็ต้องน่าจะเป็นแบบคนที่มีความสุขมากๆ เลย
ครับ Thank you.
โอเค So
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ส่งมอบคืนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนดีของเรานะคะ คุณสมหมาย ประชุมคุณนะคะ ที่มีการประสานงานผ่าน สวพ 91 ของเรานะคะ แล้วก็ส่งเงินคืนให้ชาวมองโกเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 100,000 กว่าบาทเนาะ เนอะ
โอเคครับพี่น้องเนาะ ถือว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปนำกันแล้ว โอ้ พี่น้องเนาะ ชื่นชมหลาย โอ้ พี่น้องเนาะ หายากหลายพี่น้อง คนที่ว่าแบบนี้เนาะ ก็คือประเทศไทยคือแบบนี่แหละพี่น้อง น้ำใจเพิ่นล้นเหลือเนาะ เป็นหยังคนลาวคือแบบ หลายๆ คนว่าเป็นหยังคนลาวคือว่ามักชมคนไทย ย้อนเหตุผลนี้แหละพี่น้อง แบบเหตุผลนี้เลย บอกเลยว่าคนไทยนี่เพิ่นใจดีกับหลายๆ ประเทศเด้อพี่น้อง บ่แม่นสิว่าประเทศต่างชาติเนาะ ก็คือหลายๆ ประเทศที่ว่าเพิ่นให้การช่วยเหลือ ให้การ พี่น้อง ก็คือแบบนี้แหละ เห็นนำกันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ก็คือหนุ่มแท็กซี่คนนี้บอกเลยว่าเอาใจคนไทยทั้งประเทศครับ กลับมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ มุมมองของพี่ๆ คนไทยเนาะ ที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้ว ก็เดี๋ยวบ่าวนุจะอ่านคอมเมนต์เนาะ ของพี่ๆ คนไทยเนาะครับเนาะ ที่ว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้แล้วครับ ว่ามีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์ท่านแรกครับ เพิ่นว่า สมแล้วที่เป็นคนไทยสุด คุณตอบแทนแผ่นดินไทยได้อย่างหาที่สุดไม่ได้เลย ปลื้มใจกับการสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่า น้องเป็นคนดีของประเทศไทยจริงๆ ผมขอบคุณแทนคนไทยทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอก ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศ พวกต่างประเทศที่มาก่อเขตกรีดกระเป๋าคนไทยช่วยกันเป็นหูเป็นตา ขอให้จับให้ได้ทุกคนนะครับ คุณพี่สมชายรวยจริงๆ ครับ ความรวยดี รวยน้ำใจคนไทยแท้ 100% นะครับเนาะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับพี่น้อง ว่ายอดเยี่ยม ขอให้น้องเจริญยิ่งขึ้นไป น้องสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเรา อันนี้เนาะพี่น้อง โอ้ แบบหลายคนก็ตบมือให้รัวๆ เลยพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าทำความดีของพี่คนนี้ ก็ถือว่าบ่ว่างเปล่าอีหลีพี่น้อง บอกเลยว่าประเทศไทยดังไกลทั่วโลกพี่น้องเนาะ เพราะว่าแขกบ้านแขกเรือนพี่น้องเนาะ ทางประเทศนี่ก็คือบอกเลยว่าแขกต่างชาติเนาะพี่น้อง จากชาวมองโกเลียเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างว่าชื่อดังหลายเติบพี่น้องเนาะ แต่ว่าข่าวนี้ครับไปออกทั่วโลกพี่น้อง หรือว่า พี่คนนี้หรือว่าสองผัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้ว ได้ไปแชร์ประสบการณ์ในชีวิตว่า เคยเที่ยวประเทศไทยแล้วประทับใจในการบริการของคนไทย หรือว่าข่าวนี้พี่น้องได้แพร่ออกไปทั่วโลก หรือว่าข่าวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แพร่ออกไปทางโลกออนไลน์ต่างๆ บ่ว่าจะเป็นประเทศอื่น ตัวอย่างว่าทางประเทศมองโกเลียพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ออกแพร่ข่าวนี้ก็จะเฮ็ดให้ โอ้โห พี่น้อง หลายหน่วยงานที่ว่าชื่นชมประเทศไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวอยากเข้ามาเที่ยวแน่นอนพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บ่าวนุเชื่อว่า เพราะเหตุผลนี้แหละจึงเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ แห่เข้าไทยไม่ขาดสาย เพราะคนไทยใจดี หรือว่าซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เนาะครับพี่น้อง สิ่งใดที่ว่าบกพร่อง สิ่งใดที่ว่าบกพร่องเพิ่นก็สามารถปรับปรุงได้พี่น้องเนาะ สิ่งใดที่แบบมันดีเพิ่นก็สามารถพัฒนาต่อๆ ไป ถามว่าคนดีคนชั่วมีบ่พี่น้อง ทุกประเทศมีเนาะครับเนาะ แต่ว่าประเทศไทยคือสิ่งใดบ่ดีเพิ่นเก็บกำมาปรับปรุงพี่น้อง บ่แม่นสิว่าสิ่งใดที่มันบ่ดีแล้วก็มองข้ามเฉยคือบางประเทศเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่บ่าวนุว่า โอ้โห นี่แหละ การที่ว่าประเทศเพิ่นคือแบบหลายๆ หน่วยงาน หลายๆ สิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวแบบค่อนข้างว่าแน่นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ว่าดีหลายครับพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องเนาะ ตบมือให้เลย อันนี้คือแบบจากใจบ่าวนุเนาะ ว่าพี่คนนี้แบบสุดยอดเลยน้ำใจของเขาเนาะ แบบโอ้โห หาที่สุดไม่ได้พี่น้อง หาสิ่งใดมาเปรียบแทนไม่ได้เลยครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องเนาะ ในการเฮ็ดคลิปของบ่าวนุเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวีดัส สวัสดี สบายดีครับ บ๊ายบาย